ชาวบ้านในตำบลคลองเปียอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ให้ความสำคัญและรู้จักเรียนรู้วิถีชีวิตอย่างเศรษฐกิจพอเพียงมาช้านานค่ะและยังรู้จักวิธีการอดออมซึ่งนับเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะรายการเล่าเรื่องเมืองใต้ช่วงนี้จึงพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมเยือนหมู่บ้านแห่งนี้กันค่ะ ชุมชนตำบลคลองเปียเป็นชุมชนเก่าแก่เล็กๆที่อยู่ในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ที่มีทั้งชาวพุทธและมุสลิมอาศัยอยู่ชาวบ้านที่นี่ยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายดำรงชีวิตโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงทำมาหากินภายในหมู่บ้านของตนเองพึ่งตนเองชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมส่วนใหญ่ยึดอาชีพทำสวนยางพาราและทำการเกษตรอื่นๆค่ะ
สำหรับวิถีชีวิตของพี่น้องในชุมชนตำบลคลองเปียเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกร ทำ สวนทำไร่ทำนา เลี้ยงชีพและก็ปลูกผักสวนครัวเป็นเป็นวิถีชีวิต ฉะนั้นพี่น้องในชุมชนตำบลคลองเปียแม้ว่าจะมีสองศาสนาแต่ว่าเราก็อยู่ ร่วมกันอย่างมีความสุข พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นวิถีชีวิตของคนที่เป็นเกษตรกรรมเนี่ย ไม่มีความร่ำรวย เป็นของตนเองแต่ก็มีกินมีใช้ตลอด ฤดูกาลทุกฤดูกาล ฉะนั้นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวคลองเปียก็เป็นชุมชนที่ รักสงบ และก็อยู่อย่างสงบมาตลอดมา มีความรักมีความสามัคคีเป็นทุนนะครับเป็นทุน วัฒนธรรมประเพณีก็จะเป็นเครื่องช่วยเกื้อหนุนให้พี่น้องประชาชนเรารู้รักสามัคคี ตลอดมา
คุณลุงวิภาคทองเต็มชาวบ้านตำบลคลองเปียบอกกับทีมงานของเราว่าเดิมเคยเป็นหนี้กว่าล้านบาทแต่หลังจากที่ได้ใช้การดำเนินชีวิตบนหนทางวิถีพอเพียงก็ทำให้ชีวิตของคุณลุงวิภาคเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างมากค่ะ ซึ่งวิถีพอเพียงของคุณลุงวิภาคเป็นการยืนหยัดบนวิถีพอเพียง เน้นการออมเป็นหลักค่ะทำให้การมีหนี้สินของคุณลุงวิภาคกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยค่ะ
อ๋อแต่ก่อนเคยเป็นหนี้เป็นล้าน <laughs> ตอนตอนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะมีหนี้สินทั้งกลุ่มออมทรัพย์อะไรก็ล้านกว่าบาท การเปลี่ยนแปลงก็ ตอนนั้นทุลักทุเลมากต้อง อันที่จริงยางพาราของผมก็มันมันอยู่ในสภาพดีแต่ ภาวะหนี้สินมันล้นพ้นก็เลยต้องขายต้นไม้ไปก่อน <laughs> ขายต้นยางไปก่อน เอามาใช้หนี้ แล้วก็ พอขายต้นยางไปแล้วมันเหลืออยู่ประมาณสองแสน มันก็พออยู่ได้พอประคองตัว
คุณลุงวิภาคได้หันมาจัดการบริหารการใช้ชีวิตของตนเองและครอบครัว โดยการเลี้ยงหมู ไก่ เป็ด และปลาดุก และยังปลูกพืชผักสวนครัวไว้กินเอง ทำให้ครอบครัวของคุณลุงวิภาคสามารถลดรายจ่าย และยังเพิ่มรายได้จากการนำสิ่งของเหล่านี้ไปขายให้กับเพื่อนบ้านในราคาถูกอีกด้วยค่ะ การดำเนินชีวิตบนวิถีพอเพียงของคุณลุงวิภาค ด้วยการยึดหลักแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่เน้นทางสายกลาง ความพอประมาณ ทำให้คุณลุงวิภาคกลายเป็นบุคคลหนึ่งที่มีจิตอาสา นำสิ่งที่ได้ปฏิบัติบอกต่อไปยังเพื่อนบ้าน พร้อมทั้งทำหน้าที่เป็นประธานกลุ่มกองทุนหมู่บ้าน รักษาผลประโยชน์ของชาวบ้านที่คุณลุงบอกว่าไม่ให้ไหลไปสู่โกดังเงินตราของนายทุน หรือธนาคาร โดยวิธีการนำเงินมาออมร่วมกันเพื่อให้แต่ละครัวเรือนมีทุนสำรองประกันความมั่นคงในชีวิต ขณะเดียวกันก็ปล่อยกู้ให้สมาชิกนำไปลงทุนประกอบอาชีพได้อีกด้วยค่ะ ป้าเผาเป็นอีกคนหนึ่งในหลายคนที่ได้รับประโยชน์จากการทำบัญชีครัวเรือน ทำให้ป้าเผาได้รับรู้ถึงรายรับรายจ่าย
ตรงไหนกับโตตรงนั้น
รู้ตัวเองว่าแต่ละเดือนต้องใช้อะไรบ้าง
เบียร์เบียร์ว่าจะไปรู้นะ
นำมาปรับใช้กับพื้นฐานชีวิตของตนเอง
ถ้าเราไปคนเราเข้าป้าไปเที่ยวต้มน้ำเนื้อแต่ว่า
ทำให้สามารถประมาณการรายรับรายจ่ายได้อย่างถูกต้องเหมาะสมกับฐานะการเงินค่ะ ป้าเผาเรียนรู้ถึงการประหยัด โดยการนำสิ่งที่มีอยู่บริเวณบ้านมาผลิตเพื่อใช้เองในครัวเรือน
ก็เรียกเราได้เป็น
เช่นทำสบู่
แก้ว่า
ทำแชมพูเพื่อใช้เอง
เพื่อไปตั้นนึงอันนี้ใจดีที่เป็น
ปลูกผัก ปลูกสมุนไพร รวมทั้งยังคงใช้ถ่านในการหุงต้ม ทำให้ป้าเผาลดรายจ่ายในแต่ละเดือนไปไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ปักก็เราไม่ต้องซื้อนะเพื่อแต่ว่าปลาอะไรมันไม่ต้องซื้อปักทำกินโลกกินเองโลกปักกินเองถึงขาแก๊สก็ ไม่ต้องไปไปไปเสียขาแก๊สเหล่าจ่ายไม่พื้นจ่ายตานแก๊สก็ตั้งปีนึงก็เราสองทั้งนะแต่ว่าบางบางปีก็หมดบางปีไม่หมดสองทั้งถึงเบียร์มันได้เรือได้เรือเก็บไปช่วงนี้นะ <laughs> อยู่กินพ่อ พ่อพ่อพ่อประมาณแล้วนะพ่อประมาณว่าอยู่กินแบบแบบพ่อเพียงตาม ศาสตร์จำรัสของในหลวงนี่ก็หวาน การเลย
พี่จิตติจันดำวัย สามสิบสาม ปี ได้เรียนรู้การทำบัญชีครัวเรือน บันทึกรายรับรายจ่าย เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้บริเวณโดยรอบบ้านให้เกิดประโยชน์ เลี้ยงไก่ ปลูกผักไว้บริโภคเอง และที่สำคัญ พี่จิตติได้เรียนรู้การจัดการขยะภายในครัวเรือน ด้วยการแยกขยะ ผลิตปุ๋ยชีวภาพจากเศษอาหาร ขยะที่เหลือแยกไว้มาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ปรับเปลี่ยนสิ่งไร้คุณค่าให้เกิดประโยชน์ ทำให้สามารถควบคุมรายรับรายจ่ายให้สมดุลและสามารถเก็บออมเงินสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและครอบครัวของพี่จิตติได้เป็นอย่างดีค่ะ
ข้างหลังนี่โทนมันมีลูกอยู่ นะ ผมมีบ้านครับ มีรถ มีสวน มีลูกมีภรรยาคือครอบครัวก็อบอุ่นดี ก็รู้สึกว่า ภูมิใจครับ ที่ไม่เกกไม่เกเร ไม่เมาไม้ พลิกตัวเองกลับมาได้ พลิกใจ กลับมาเป็นคนที่ เอ่อเป็นผู้นำที่ดีของครอบครัว เป็นผู้นำให้กับคนอื่นที่เข้ามาถามความรู้จากเราได้รู้ถ่ายทอด ที่สูงสุดคือถ่ายทอดความรู้ที่เรามีให้กับคนอื่นได้ โดยที่ไม่หวงวิชาอะไรเลยครับ คือใครอยากได้ วิชาอะไรก็บอกได้ทำสบู่ทำน้ำยาอเนกประสงค์ มาดูวิธีการจัดการขยะ เพราะว่าในอนาคตต่อไปผมคิดว่าสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญมาก เพราะตอนนี้โลกเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับระส่ำระสายน้ำท่วม และถ้าเราไม่รู้จักรักเรารักโลกต่อไปข้างหน้าคงจะ มีแต่ขยะ พะเนินเทินทึก เพราะว่าต่อไปอนาคตนี่ชุมชนมันก็ขยายขึ้นเรื่อยๆครับ และทีนี้ผมอยากจะถ่ายทอดวิธีการการจัดการขยะเนี่ยไปสู่ให้ทุกๆคนได้ มีความตระหนักว่า สักวันหนึ่งถ้าเราไม่คิดจะจัดการตั้งแต่ต้นทาง หรือไม่คิดจะจัดการที่บ้านของตัวเอง สักวันขยะมันจะล้นมาถึงบ้านคุณครับ
นอกจากนี้พี่จิตติยังได้ร่วมบุกเบิกฟื้นกลุ่มน้ำยางซับพาราในหมู่บ้านขึ้น ซึ่งในปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด สิบหก คน ช่วยกันดูแลรับซื้อน้ำยางแทนการส่งจำหน่ายให้แก่พ่อค้าคนกลาง และสามารถแบ่งปันผลกำไรกลับคืนให้กับสมาชิกทุกๆสิ้นเดือนได้อีกด้วยค่ะ
เอามาเอาดิ ก่อนนั้นเราส่งพ่อค้าใช่ไหมถึงตอนนี้คือพออันนึง พี่เขาเป็นพ่อค้า ต่างคนต่างไปขายพ่อค้ากัน แล้วมาคิดคิดว่าเราจะมารวมกลุ่มกันใหม่ พอเรามารวมกลุ่มกันใหม่ เราได้ตกลงเหมือนเป็น พันธสัญญากันว่า เราจะทำกลุ่มน้ำยางโดยที่ไม่ใช้ทุน คือเราจะเอ่อเอาน้ำยางเป็นทุน คือเอาน้ำยางไปขายแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็เอาเงินมาแบ่งให้กับลูกค้า หมายถึงสมาชิกในกลุ่มครับ ในกลุ่มนี้มีสมาชิกประมาณ สิบหก คน และสมาชิกในกลุ่มทุกคนนี่คือมีอุดมการณ์เดียวกัน คือเราจะนำพากลุ่มน้ำยาง เทียบได้เป็นกลุ่มเล็กๆในตำบลนะครับ แต่ ใช้ระบบการจัดการที่ไม่เหมือนกลุ่มใหญ่ๆคือเราไม่ใช้ทุนไม่มีเงิน เราใช้เป็นคล้ายๆกับเป็นสินเชื่อครับความเชื่อใจกันสัจจะกันมากกว่า
อย่างแม่บ้านกลุ่มนี้ในชุมชนคลองเปียก็เช่นกันค่ะ มีการรวมตัวกันในช่วงเวลาว่าง ผลิตน้ำยาซักล้าง เช่น สบู่ น้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างห้องน้ำ โดยการหาวัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่ เช่นมะเฟือง มาทำน้ำหมัก ซื้อ เอ็ม เจ็ดสิบ เกลือ อย่างละ หนึ่งกิโลกรัม น้ำ หก กิโลกรัม ซึ่งลงทุนเพียง หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ก็จะได้น้ำยาซักล้างถึง สิบสาม ลิตร นำกลับไปใช้ในครัวเรือน ลดรายจ่ายในแต่ละเดือนในการซื้อน้ำยาซักล้างไปเลยค่ะ และการรวมกลุ่มกันเช่นนี้ก็ทำให้พวกเขาเหล่านี้เกิดความสามัคคี และสามารถสร้างมิตรภาพให้แก่กันได้เป็นอย่างดีค่ะ
ประโยชน์ก็คือมันประหยัด ประหยัดหนึ่งอย่างแล้วก็ลดรายจ่าย จากที่เราเคยซื้อน้ำยา ซื้อสบู่ ซื้อสบู่ซื้อน้ำยามาใช้เราก็ลด เราก็ได้ลดรายจ่ายลงไปจากการที่เรา ทำบัญชีครัวเรือน เราก็รู้ว่าเออรายจ่ายของเดือนนี้เดือนนี้มันเท่าไหร่
ชาวบ้านในชุมชนคลองเปียะแห่งนี้ก็ยังคงใช้วิถีชีวิตแบบเรียบง่าย ท่ามกลางกระแสความเจริญที่รุกเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่ชาวบ้านเหล่านี้ก็สามารถใช้ชีวิตแบบพึ่งตนเองได้อย่างมีความสุข จากคนพอเพียงที่อยู่เป็น ทำเป็น จ่ายเป็น กินเป็น สู่ระดับครัวเรือนพอเพียง พัฒนามาเป็นตำบลพอเพียง ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวไปจำปันมังก็เอาเลยเฮ้ยร้อยไม่ไม่ใช่หรอกโลกโลกไล่
กลับมาพบกับรายการเล่าเรื่องเมืองใต้ได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีทาง Modern Nine ที วี แห่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ